สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องของเรามีเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อมาฝากกันครับ ผู้หญิงมีบุญเก้าลักษณะ หากมีตามนี้ถือว่าโชครุ่งพุ่งแรง คงเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วว่า แข่งเรือ แข่งพาย แข่งกันได้ แต่แข่งบุญวาสนานี่แข่งกันยาก คนที่คู่กันต้องมีศีลเสมอกัน และหากได้คู่กับคนที่มีทั้งศีลและมีบุญดี คงจะมีความสุขมากเลยทีเดียว และในวันนี้เราได้นำลักษณะของผู้หญิงที่มีบุญมาฝากกันครับ มาลองดูกันว่าตรงกับลักษณะที่กล่าวไปกี่ข้อ หนึ่ง เป็นคนไม่คิดมาก เมื่อมีบุญแล้วผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นความสะอาด ความสว่าง ความสงบ ตามกำลังของบุญ ทำให้เกิดพลังแห่งความสงบ แห่งจิต แห่งใจ ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่รำคาญใจ ไม่คิดเป็นทุกข์ ความคิดทุกความคิดล้วนนำมาซึ่งความเบิกบานกายใจ ไม่คิดเบิกความทุกข์มาใช้ก่อน สอง เป็นคนอดได้ ทนได้ เมื่อมีบุญแล้วผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นพลังงานเข้มแข็ง ตามกำลังของบุญญฤทธิ์ทำให้มีความอดทนเป็นที่หนึ่ง มีความคิดที่ไม่หวั่นไหว เห็นความสำเร็จทุกชนิดมาจากความอดทน อดทนอย่างมีความสุข สาม เป็นคนรู้ได้ ตื่นได้ และเบิกบานได้เมื่อมีบุญแล้วผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นความรู้ตื่น เบิกบาน ตามกำลังของบุญญฤทธิ์ เป็นผู้รู้ต่อความเป็นจริงของชีวิต ไม่ปล่อยชีวิตให้ตกไปในกระแสของความโลภ ความโกรธ ความหลง จิตใจมีความอิสระเต็มที่ ทุกวัน ทุกเวลา ทุกนาที สี่ เป็นคนที่ไม่บ่น บ่นน้อย เมื่อมีบุญแล้วผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้กลายเป็นปัญญาทำให้ตัวเองนั้นยอมรับกับความเป็นจริงของชีวิตได้ ทำให้ได้รู้ ได้เห็น ได้เข้าใจถึงระดับวาสนาของตัวบุคคล ความเป็นไปได้ของชีวิต บ่นไปก็เท่านั้น ห้า เป็นคนรอได้ คอยได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นความใจเย็น มีความยืดหยุ่นตามกำลังของบุญญฤทธิ์ ไม่ใจร้อน ใจเร็ว เห็นถึงจังหวะและโอกาสของชีวิต หก เป็นคนไม่กลัว เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นความเข้มแข็ง กล้าหาญ ตามกำลังของบุญญฤทธิ์ ทำให้ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคและปัญหาที่จะเกิดขึ้น เพราะมีความมั่นใจในความเป็นผู้บริสุทธิ์ ความเป็นผู้มีบุญของตนเมื่อจะคิดจะทำอะไรลงไป ล้วนมีกำลังบุญมารองรับทั้งหมดทั้งสิ้น เจ็ด เป็นคนสงบได้ เย็นได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นคนที่สงบได้ เย็นได้ ตามกำลังของบุญญฤทธิ์ ไม่เป็นคนที่ร้อนรน กระวน กระวาย สับสาย วุ่นวาย ในสิ่งที่ไม่เป็นสาระ ในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น แปด เป็นคนที่ไม่ทำสิ่งที่ไม่ดี เมื่อมีบุญแล้วผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นตัวควบคุม บริหารจัดการตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ทำให้เกิดความกลัว ความละอายต่อบาป ความผิดน้อยใหญ่ ทั้งในที่ลับและที่แจ้ง เห็นถึงความเสียหายหลายภพหลายชาติ เห็นถึงผลกระทบต่อครอบครัว ต่อโลก ต่อสังคม อย่างมากมายมหาศาล เก้า เป็นคนปล่อยได้ วางได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นคนที่รู้จักการละ การวาง ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ไม่เป็นคนที่แบกทุกอย่างที่ขวางหน้า ยึดทุกอย่างที่เกิดขึ้น ดังเก้าข้อที่เรายกมาแล้วนี้ นั้นไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนที่มีบุญมาแต่หนไหน เราสามารถฝึกตนเองให้เป็นคนที่มีความอดทน รอได้ รู้ได้ ในเวลานี้และในอนาคตต่อไปได้เช่นกัน หากเรามัวแต่นึกถึงบุญในอดีต แต่ไม่พยายามปรับปรุงหรือฝึกตนให้เป็นคนมีบุญ เราก็จะไม่มีบุญต่อไป ทุกสิ่งเราล้วนฝึกฝนและปฏิบัติตนเองได้ ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ